เคารพธงชาติ เฮ้ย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 เด่นเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยกลุ่มที่จะใช้พรางตัวนี่เขาหยุดเคารพธงชาติกันเลยแกวิ่งอยู่คนเดียวเลยเฮ้ยโอ้เด่นเลยเด่นมากเลย
เอาเฮ้ยหยุดกันทำไมวะเนี่ยนี่วิ่งอยู่คนเดียวเลย
ใช่เด่นมากด้วยดูเด็ นั่นตำรวจก็เห็นแล้ว เรียบร้อยไหมล่ะ ไอ้ตำรวจ
ไม่น่าเลย
โอเค
รับอรุณเบิกฟ้าอุตสาโยกไปกับข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐ
ที่จะพาลัดเลาะซอกแซกไปทั่วทุกภูมิภาคประเทศไทย
สถานที่ท่องเที่ยวงานประเพณีสีสันอาชีพ ของกินของแปลกของอร่อย
ข่าวไหนดังข่าวไหนดีรวมไว้ที่นี่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตีห้าครึ่ง
ข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐข่าวสดใสดีต่อใจก่อนไปทำงาน
ทุกการเริ่มต้นเกิดขึ้นในทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมาให้เราเป็นส่วนหนึ่งในทุกๆเช้าของคุณนะครับ
อิ่มท้องกับอาหารเช้า อิ่มสมองกับข่าวของไทยรัฐทีวี เล่าให้ฟังแบบสบายๆ ดูได้ทุกคนในครอบครัว
เพิ่มสีสันในยามเช้าของคุณด้วยสีสันจากข่าวเช้าของเรานะครับ